ใครเคยมาที่นี่บ้าง พิกัดเที่ยวธรรมชาติสุด unseen ล่องเรือเข้าถ้ำนั่งแพลาก เดินลุยน้ำ ชมหินย้อยมหัศจรรย์พันล้านปี สวยอลังการขนาดนี้จ่ายแค่คนละ สองร้อย เอง ที่นี่คือถ้ำพุงช้างอีกหนึ่งสถานที่ unseen ของไทยในจังหวัดพังงา เขาเปิดให้เที่ยวมานานกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้วนะ แต่เราเพิ่งเคยมาได้ไงเนี่ย ในการเข้าไปในถ้ำเราก็จะมีพี่ไกด์ส่วนตัวคอยเล่าประวัติคร่าวๆ และแนะนำแต่ละจุดสำคัญให้เราตลอดเส้นทางเลย ถ้าอยากรู้ว่าด้านในเป็นยังไงสวยจริงอย่างที่พูดหรือเปล่าก็ตามกันมาโลด ด่านแรกเราจะต้องนั่งเรือยางเข้าถ้ำด้านในคือกว้างขวางมีหินสวยๆมีน้องค้างคาวให้ชมเพียบ ที่เราตกใจอย่างแรกเลยคืออากาศข้างในโปร่งโล่งสุดๆ ลมพัดเย็นสบายไม่มีกลิ่นอับสักนิดสบายใจได้เลย นั่งเรือยางไปสักพักก็ต้องมาถึงจุดเปลี่ยนนั่งแพไม้ไผ่เข้าไปอีก เส้นทางช่วงเนี้ยจะแคบมากๆ ดีนะที่พุงเราไม่ติด จากนั้นยังไม่หมดนะ ต้องเดินลุยเท้าเข้าไปต่ออีกจ้า จุดไฮไลท์สวยๆในนี้เยอะมากที่ห้ามพลาดเลยคือหินย้อยมหัศจรรย์อายุพันล้านปี แล้วก็หินรูปช้าง อันนี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะ จะอยู่ลึกสุดของในถ้ำเลย จริง ๆ ยังมีอีกหลายจุดที่สวยมากๆให้ได้ชม แต่ว่าเราไม่อยาก spoil หมดอยากให้มาดูด้วยตาตัวเอง ส่วนขากลับเราก็ต้องออกทางเดิมนะ ใช้เวลาเที่ยวประมาณหนึ่งชั่วโมง ใครจะมาเผื่อเวลากันด้วยจ้า แนะนำให้ใส่ชุดสบายๆรองเท้าแตะพร้อมเปียกมาเลย สามารถมาเที่ยวได้ทุกวันตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็นนะ